เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมเลเวล1ที่ทุกคนรอคอยวันนี้เรามาแจกโยรุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ทุกคนเนี่ยอยากได้กันมาโคตรนานแน่นอนครับใครเข้ามาดูคลิปเร็วๆเนี่ยคือง่ายใครกดกระดิ่งกดเข้ามาดูคลิปเนี่ยรีบๆเลยนะครับผมหารหัสในคลิปนี้หรือจะดูจนจบก็ได้นะครับผมนะคนดูถ้าเกิดว่าเอาง่ายคือมันจะมีเสี้ยววิหนึ่งที่รหัสโชว์อยู่นี่นะครับรีบแคปและรีบใส่เลยแล้วก็รีบเปลี่ยนรหัสรีบเปลี่ยนเมลใส่เมลทุกอย่างได้เลยนะครับโอเคก่อนจะไปดูคลิปนี้ขอ 2,000 ไลค์ถ้าเกิดไม่ถึง 2,000 ไลค์พอเลิกแจกนะครับเพราะว่านี้เนี่ยผมใช้ Robux ของผมเองนะครับโอเคลืมกดตามกดกระดิ่งด้วยโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกันเลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate 10ที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลย หน้าตาโคตรเท่ ตอบไว ส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have CPU ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have CPU ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยมาคุณผู้ชมครับรอกันโคตรนานแล้วใช่ไหมล่ะก็คือเลเวล1นั่นเองวันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดในอะไรคืนอะไรนุ๊บหยุดอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเขาหยุดอะไรกันวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้คอมเมนต์กันมาซึ่งถามอ้นอ้นรู้ไหมไม่สนโลกครับเดี๋ยวนะอันนั้นบาหำฮักเหรอนุ๊บข้างหลังเองนะ
แต่คนดูแต่งตัวตาม
เฮ้ยบักหำฮักนี่หว่านั่นน่ะโอเควันนี้เนี่ยตามคำขอคุณผู้ชมเลยอยากให้พี่แจกโยรุตัวโยรุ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 โอเค Blox Fruits and โยรุนะครับคนดูครับผมว่าน่าใช่นะนุ๊บเนาะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะทำการใช้โยรุฟาร์มเวลเลยนะครับบอกเลยว่าตึงๆป่ะลุยกันก่อนจะไปลุยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ขอนะครับ 2,000 ไลค์ขึ้นไปถ้า 2,000 ไลค์ขึ้นไปผมจะแจกตามคนดูเขาเรียกว่าเลเวล1ตามคนดูนะนุ๊บอันเนี้ยโอเค
ได้
ใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกัน มาวันนี้เนี่ยสปอนเซอร์เราก็คือคิตตันช็อปเองนะครับผมแต่นี้เนี่ยผมใช้ Robux ตัวเองนะเพราะว่าตอนนี้ ของคิตตันช็อปเขามีปัญหาอยู่เนาะนุ่มเนาะก็ยังไงจริงๆเนี่ยมันคือของคิตตันช็อปเองนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการร้านคิตตันช็อปด้วยนะจ๊ะโอเคตอนนี้ผมใส่โค้ดเรียบร้อยนะนูเปอร์เปย์ไม้พี่นะครับเปย์ไม้ให้นะครับพี่ขอตึงๆนะครับพี่ชาย
เอ๊ะนี่กัน นี่ไปแล้วครับ
โอ้ไหนครับผมโอ้ต้องไปกดติดตามช่องนูเปอร์ด้วยไหมเนี่ย
นี่เอาไปครับ
โอ้ขอบมากเลยครับพี่นูเป้ผมนะครับผมจริงๆผมส่ง Robux ให้ไอ้นูบนะเลนูบส่งให้ผมนะไม่ต้องว่าพี่อ้นครับพี่ไม่ขอพี่นูบหรอครับไม่นะนูบเนี่ยมาช่วย
โอนไปโอนมา
คือผมโอน Robux ให้นูเปอร์แล้วให้นูเปอร์เอามาให้ผมอย่าลืมไปสนับสนุนเกมผมด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆมันคือ
นั่นน่ะ
beta แหละเดี๋ยวผมต้องไปเขียนว่า beta ไหมจริงๆแบบจริงๆมันก็เปิดจริงอ่ะมันจริงๆมันคือเปิดจริงนะแต่ว่าเอาง่ายผมทำเกมใหม่พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะนูบเนาะนั่นแหละทำเกมใหม่หมดนะครับผมไม่อยากพูดถึงนั่นแหละที่ผมบอกไปบ่นไปหลายคลิปละพอเลิกนะครับก็เดี๋ยวรออัปเดตใหม่เลยนะเกมผมน่าจะอีก2เดือนนะครับผมบอกเลยว่ามาใหม่แต่บอกเลยมีแค่ผลใหม่แค่นั้นแหละ <laughs> ทุกอย่างเฮ้ยทุกอย่างก็ต้องใหม่ดีวะเกาะใหม่ใช่ไหมนบเกาะใหม่ skill ใหม่เกาะใหม่เอาง่ายเหมือนใหม่ทั้งเกมนะอารมณ์ประมาณนั้นเป็น
ใช่ ด้วย
R15 เลยนะครับ
ไงเกมใหม่
เกมใหม่
<chuckles>
จริงๆก็อยากจะตั้งชื่อเกมใหม่เลยนะใครมีคนบอกว่ากังกังพีทนะอันนี้ผมโคตรอยากตั้งอันนี้จริงอันนี้แบบ <laughs> ไม่ได้จะอะไรนะแต่แม่งชื่อแม่งเท่นะไปกังกังพีทอะหนูเองว่าเท่ปะแต่คือผมไม่อยากทำแบบเหมือนกาวกาวอะไรเงี้ยกาวพีทนู่นนี่นั่นผมไม่อยากทำไงผมอยากทำให้แม่งมันจริงจังหน่อยแต่มันจริงจังได้แค่นั้นนะ
เท่ต้องเท่เลย
<laughs> ชิบหายโอเคตอนนี้ผมก็ฟาร์มนะถือว่าโอเคไหมนูบสำหรับโยรุเนี่ยแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับของเติมตึงไหมก็ต้องตึงสิครับถูกปะดูดิโหชิลมากอะครับแก
เท่ เติม
ดูโอ้ my god คือชิลอะน้องๆอีก quest เดียวเราเปลี่ยนที่แล้วและวันนี้เราจะรัดเวลแบบรวดเร็วทันใจด้วยนะนุ๊บที่เราบอกกันไว้จะน่าจะโอเคไหม
ได้แหละ
โอเคแหละต้องได้แหละต้องได้อย่างเดียวแหละ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะทำการไปที่เกาะอะไรนะเกาะลิงนะครับผมไปฟาร์มเกาะลิงก่อนละกันลุยเลย
ก็ลิง
มาเรามาถึงแล้วครับ save ก่อนไหมsave
ยัง
ก่อนเกาะลิงเนี่ยมันคือเกาะของไอ้นูบนะคนดูหลังจากที่ผมเนี่ยมาเคยมาฝึกกับไอ้นูบเมื่อก่อนนะนูบเนาะที่ยังเคยเป็นลิงอ่ะอาศัยอยู่ที่เนี่ย
ใช่ก็ได้
ใช่โอเคใช่ทำดี
เห็นว่าเนี่ยบ้านตรงเนี้ย
แป๊บหนึ่งนะอันนี้ใช่พี่นูบที่ชวนคีนอนกินเบียร์หรือเปล่าครับนะไม่ใช่พอ เดี๋ยวดราม่าเด็กๆเด็กๆดูเยอะไอ้ห่าเอ้ย
ใครชวน อืมมั่วสุม
เมื่อกี้ มั่วสุมกันเหรอไม่มั่วสุมนะนูบมึนๆอยู่นิดหน่อย โอเคคือตอนนี้เนี่ยพวกพี่ชิลกันมากมายนะไก่กองด้วยมาคือเราอัดตอนดึกด้วยนะนุ๊บเนาะวันเนี้ยดึกแบบดึกมากๆอ่ะดึกมากๆเดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะเริ่มอัดคลิปดองไปแล้วก็คือคลิปอะไรนะโอ้มาผลให้เหรอใครผลให้นุ๊บเหรอโอเค
วันนี้สูง เราแหละเปิดประตู
เปิดประตูกันเหรอโอเค
แถมไง
แถมโอเคคือต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกเราเนี่ยจะทำคลิปดองเราไปแล้วก็คือคลิปไอ้นั่นน่ะของผมอ่ะเรียกว่าอะไรนะคลิปอะไรนะชั่วโมงอ่ะคลิปชั่วโมงผมอ่ะแต่จริงๆอ่ะมันคือเป็นการสุ่มผลฟาร์มนะหลังจากนั้นอ่ะผมไม่ค่อยจะ
อะไรเงี้ย
ตามละไปมั่วซั่วรั่วเต่งไปหมดละนะครับผมก็นั่นแหละครับตามนั้นว่าผมอ่ะอารมณ์แบบอยากทำหลายๆอย่างนะรู้ว่าในเอาง่ายซีรีส์นั้นเกี่ยวกับ Blox Fruits และการจบนะครับผมกูทำอะไรตามนั้นแหละคอนเทนต์ตามนั้นเลยนะครับผมเขาว่าคอนเทนต์เดิมๆก็ไม่ใช่นะก็คอนเทนต์เดิมๆแหละมันก็มีเดิมๆหมดแล้วตั้งแต่เกมมานะ
ทำอะไรวะ
มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะขนาดไอ้สุ่มไอ้แจกโยรุเนี่ยมันก็แค่แจกรหัสนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรแจกไม่มีอะไรทำอยู่แล้วอะมันคือเกมเกมเดิมอยู่แล้วนะ Roblox มันก็มีแค่นี้นะครับผมไม่รู้ว่าเล่นเกมอะไรดีมันมีแค่นี้เราเกมอื่นผมไม่เล่นถามว่าพี่อ้นครับไม่เบื่อครับเล่นเกมเกมเดิมเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาหลักแล้วเนาะที่คนชอบถามใช่ไหมนบเล่นเกมเดิมพี่น่าเบื่อไหมอะเอาจริงนะเพราะผมไม่อยากจะไปเล่นเกมอื่นเกมอื่นผมไม่ถูกชะตาเอาตรงคือมันไม่ใช่แนวของเราอะAll
ตลกอ่ะ
Star เงี้ยผมพยายามเล่นนะตอนนั้นผมติดมากผมพยายามเล่นไปมากูมานั่งโง่ๆทำอะไรวะเนี่ยเงี้ยผมคิดอย่างเงี้ยคนดูมันไม่เห็นสนุกเลยอย่างเงี้ยนั่นแหละครับคนดูสำหรับผมนะแต่เกมวันพีซเนี่ยมันฟาร์มชอบวันพีซด้วยแหละนั่นแหละครับความชอบไม่เหมือนกันนะใครคิดแบบพี่ก็คอมเมนต์ด้วยใครที่คิดแหวกแนวแบบ น่าเบื่อเหมือนเดิมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็คือกูชอบแนวเนี้ยจริงๆคนดูผมแม่งไม่อยากเล่นเกมอื่นเลยเว้ยผมอยากไปเกมอื่นไหมอยากไปนะแต่ ผมเล่นไม่สนุกนั่นแหละปัญหาเลยนะครับผมไม่สนุกแล้วก็ไม่มีคนดูนะนุ่มเนาะ
เศร้า
แต่ถึงมีคนดูมันก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนั่นแหละครับคนดูตามนั้นแต่ว่า All Star มันก็น่าทำนะนุ่มเนาะมันก็มีอะไรอัปเดตมาเยอะแยะมากมายเกมนั้นนะโอเคคนดูเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยไป Water Seven เลยละกันเลเวลเท่าไหร่นะ30ใช่ไหมโอเคไม่ตอบกูด้วย
เกียร์
ตอบไปแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อไม่ได้ยินนะ มา30แล้วนูบ30ยังแจ๋วนะ
มาเดี๋ยวลงบ้านกัน
มา
ตีบอสกันไหมบอสลิง
ลิงกี้เหรอโอเคเดี๋ยวเราจะสู้กับลิงกี้นะคนดูนิดหน่อยนิดหน่อยกี้ก็น่ารักอยู่พอสมควรนะโอเคผมแอลไลกับนูเปิดแล้วเอ้ยขึ้นไปหน่อยปึ๊บปั๊บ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 ปึ๊บนี่โคตรเอาโคตรเดือดโคตรเท่อันตราย มาคุณดูเราจะสู้กับลิงกี้กอริลล่านะใช่ไหมนูเปอร์
คองมันคือคิงคอง
หรอคิงกี้เหรอ
คิงคองเท
อะไรนะ
ไม่มีอะไร
ชื่อนี้ตั้งแต่แจ็คกี้มันพูดมาทุกคนก็บอกว่าผมเป็นคิงคองอะนะมันก็ไม่ใช่หรอกนะไอ้นูบอะเอ้ยไอ้แจ็คกี้อะเดี๋ยวไอ้แจ็คเดี๋ยวมันโดนแน่เดี๋ยวผมจะตั้งฉายาให้มันนะคุณลุงแจ็คกี้ทำไมถึงชื่อนี้อะว่าไปเลยเดี๋ยวผมจะบอกจะเล่าให้ฟังแล้วคนดูไปคอมเมนต์ช่องมันนะคุณลุงแจ็คกี้
ชอบอีกก็
คุณตาแจ็คกี้ก็ได้คือมันชอบส่งวันจันทร์วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ให้ผมจริงๆพร้อมกับชู3นิ้วไม่ใช่ดิพร้อมกับใส่เสื้อเหลืองผมมีหลักฐาน
คนดี
แล้วมันก็สวัสดีวันนู่นวันนี้ตั้งแต่ตอนสมัยนานแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้ไม่แล้วแหละตอนนี้มันลืมผมละครับดังปุ๊บก็นั่นนะครับถ้าเราดังปุ๊บเราไม่จำเป็นต้องไปทักกันนะพวกกีกี้แบบผมอ่ะตอนนั้นเพื่อนผมทักมาผมตอบหมดนะแต่หลังจากนั้นก็เพื่อนผมดังปุ๊บไม่ทักผมมาละเมื่อก่อนนี้ตามจี้ผมมากนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ละเพื่อนผมก็ชิลแล้วก็ไม่อ้นเขาเรียกว่าอ้นเลยนะอ้นตัดขาดกันเถอะอุ้ยลืมอ่ะลืม save หรือเปล่าวะอ๋อ save อยู่
แน่นอน
save อยู่ save อยู่ใจเลยแรงอยู่นะนุ๊บโยรู้ถามว่ามันตึงไหมเนี่ยบอกก่อนว่าตึงอยู่แล้วถ้าเกิดเราใช้ผลดีๆด้วยนะนุ่มเนาะฟาร์มไปคู่กับมันนะโอเคเลยแหละบอกเลยว่าตึงเปี้ยนี่เวลขึ้นรัวๆเวลขึ้นรัวๆเวลขึ้นรัวๆโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเวลหนึ่งสมัยก่อนล่ะ
อ๋อ easy
quest เดียว 300-400 เวล
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
oh my god ตอนนั้นคิดถึงตอนนั้นนะหนูสมัยนั้นอะ
วิธีทำไม่ได้เลยเย่
แย่เลย
แอดมินฉลาดเกินไป
แย่มากๆนะนุ่มเนาะมันต้องเริ่มมาจาก King Legacy ก่อนนะว่า King Legacy เขาทำไว้ตั้งนานแล้วใช่ไหม
ตอนแรกเลยพวกนี้มันไปได้ต้องแก้
เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆละเฮ้ยเกมดีนี่หว่าเมื่อกี้
อะไร
skill Z มันต้อง warp ไปไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้เกมดีเว้ยมันไม่ warp เว้ย skill bug ว่ะเกมดังๆมันก็ bug ได้เนาะหนุ่มเนาะมันเป็นหมดนะคนดูว่าไม่ได้นะว่า map ผม bug อย่างเดียวแต่แบบว่า map ผม bug เยอะจริงก็ต้องรอ
เมื่อก่อนนะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวรออันใหม่มา
บักบักพีท
บักพีทเหรอ เออว่ะนุบตั้งได้ดีบักพีทเหรอมานี่ครับก็เราก็มา Water Seven แล้วก็ฟาร์มอย่างงี้จนถึงเลเวล90นะเพื่อที่จะไปเกาะเลยนะน้ำแข็งนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปที่น้ำแข็งเลยละกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ฟาร์มน้ำแข็งด้วยเนาะนุบเนาะสักหน่อยรหัสนี้เผื่อให้คนดูหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าเด็กๆอาจจะอยากได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะแจกรหัสนี้พร้อมกับแบบให้มันแบบเว่อร์ๆไปเลยนะเวลก็ประมาณจบเกาะน้ำแข็งเลยนะครับแล้วก็ไปต่อที่เกาะเลยนะ
เออไม่ใช่
Water เซเว่นไม่ใช่ดิอะไรนะ
ไม่ใช่มารินฟอร์ด
มาริฟอร์ดใช่มาริฟอร์ดนะครับโอเค กูตายไม่พักเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยอยู่เกาะน้ำแข็งเลยละกันนะครับตอนที่ผมตีกับแฟรงกี้ด้วยละกันนะนุ๊บเนาะเผื่อเราจะสู้กับแฟรงกี้ มานุ๊บมันตายอย่างอีกตัวหนึ่ง
ครบแล้วใช่ไหมครบแล้วเหรอ อ๋อนึกว่าครบแล้ว
อีกสักตัวสองตัวไงเพื่อน
เฮ้ยอาลองเกิดอีกแล้ว
ใครเกิด เอาไหมเอาไหมมาพอแล้วพอแล้ว
แน่นอน
เอาแล้วก็เดี๋ยว
ตรงนี้เกิดไป
เราค่อยมาตบบักกางเกงในสู้กับมันก่อน
<chuckles> ไหวเปล่าเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆเล็มไปฆ่าเลยฆ่ามันจบซะฆ่ามันจบซะเอ้ยเราได้
ฆ่าเลยไหม ได้อะไร
เวล
อ๋อนึกว่าได้ดาบ <chuckles>
ไม่ได้โอเคมาเดี๋ยวเราสู้กับบักกางเกงในแมนดีกว่าบักกางเกงในแมนนี่ก็น่าจะรู้กันนะครับมันอยู่ตรงนี้นี่เลยเกงในแมนรอนูเปอร์มาก่อนนะว้าวว่ามันเลยหล่อเจ้าอ้วนนี่ไงมาเดเราจะไม่ประชิดนะไม่ประชิดเลยนะนุ๊บโอเคไหมจะใช้แบบนี่อ่ะสวยอีกนิดเดียวปู
เกงใน
อุ้ยจะตายเลยสวยสวยนุ๊บ <laughs> หล่อเข้าประตูเลยเออดีเอาดีสวยสวยนุ๊บ
ส้นตีนตรงนี้
นั่นแหละนั่นแหละก็ตีมันก็ตีมัน
เฮ้ยวนลูปวนลูป
มันรูปดีมันรูปนี่ ว่าใช้ประตูแกล้งแอดแกล้งได้ไงคอนเทนต์ใหม่นุ๊บ
<chuckles> วนลูปมันเล่นเหรอ
เดี๋ยวทำไหมทำคลิปไหม
ที่แต่ละเกรียนๆ
โคตรปั่นเลยว่ะเกรียนเกินมันรูปตรงนี้ทางนี้ทางนี้ดิ
นี้ตรงนี้หนู เอออะไรอะรู้ดีว่ามันรู้แล้ว
ทางนี้ดิ ไม่มึงต้องฝั่งนี้ดิมานี่มานี่มานี่พี่รอมันรอมันมานี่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 
โอ้ ช็อตก่อน
สวยสวยนั่นไงมันรูปไงโง่โง่ซะจริงๆโง่ซะฆ่ามันเลยนุ๊บได้แล้วแหละได้ไหมได้หรือเปล่าตายยังอะโอเคได้แล้วมาเดี๋ยวเราไปเกาะอะไรนะน้ำแข็งนะครับโอเคมาวับเลยปุ๊บปูกล่องก่อนไอ้นุมันจะเก็บไม่พักเลยว่ะ
ไหนอยู่ไหนวะ ยังไปปะ <chuckles>
ดีดีนุมันจะเก็บไม่พักเลยนะคนดูผมจะซื้อนี่ก่อนอ่ะโอเคมาขึ้นไปเลยอย่าลืมนี่ก่อน set spawn เพื่อที่จะฟาร์มได้ easy แต่ถ้าเกิดถ้าเราฟาร์มแล้วเราได้ผลแบบพวกแบบบึ้มบึ้มโลเกียเนี่ยชิลเลยนะนุตอนเนี้ยก็คือถ้าเกิดใครได้รหัสนี้ไปเนี่ยนั่นแหละครับไปใช้โลเกียนะไปหาโลเกียมาให้ได้ปื๊บปึ้งสวยสวยเรียบร้อย easy ไหม
ฮะ
easy ไหม
อืมไม่นะ <chuckles>
โคตรช้าแต่ถ้าเกิดว่าฟาร์มตรงข้างล่างนี่โอเคเลยนะนุ๊กนี่บอกก่อนฟาร์มข้างล่างโอเคสุดแล้วไม่ต้องฟาร์มข้างบนเสียเวลาเกินก่อนนี่ฟาร์มหนึ่งไปแล้วเท่าไหร่นะ
130 120อะ
ย้ายเกาะได้เลยใช่ปะไม่นานมากนะคุณผู้ชมครับโอเคมาฟาร์มไปเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปแล้วกันนะนุ๊กเนาะ
<chuckles> ตอนไปจัดมาเหลือ9
เดี๋ยวมันนานไป
นาที
<laughs> ไม่น่าจะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว speed โบรดเลยแล้วกัน let's go speed โอ้ยนูบได้แล้วเพื่อนได้แล้วฟาร์มโคตรนานคนดูครับผมเรียบร้อยแล้วนะ ป้าเดี๋ยวเราลองไปเกาะนู่นไหมอ่ะมานุ
มารินฟอร์ดแล้วเหรอ
มันเดฟอร์ดอ่ะหรือว่าจากการกอริลลาตัวนี้ก่อน
เอานี่ก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวตีดีไหมกอริลลาเดี๋ยวเราลองสายพันธุ์เดิมโอ้
สายพันธุ์เดียวกัน <chuckles>
ยนี่ไงเรา
อยู่เหมือนกันด้วยนะ
เอ้าตายเลยโอ้มาก็โหดเกินเฮ้ยนูบมันมาเอาเราอ่ะเอ้า
รู้ดักเกิด
หนักเกินเลยเหรอมันมาได้ไงวะเมื่อกี้
แคมป์ อ๋อมันลอยมา
เองสรุป
มันบินได้ไงมันมีปีก
เองเพราะเองใช่ไหม
ลิงมีปีก
มานูมาเลยรหัสนี้นะครับแจกนะครับผมในคลิปนี้เลยนะดูคลิปนี้จะสุ่มรหัสอยู่ในคลิปแล้วกันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะแกหากันเอาเองนะครับผมไม่แจกในล่างคลิปนะครับนั่นแหละครับใครมาก่อนได้ก่อนใครมาก่อนดูก่อนต้องพูดอย่างนี้นะนูบเนาะ เอาล่ะวันนี้ประมาณนี้ละกันใครได้รหัสนี้ไปก็ยินดีด้วยละกันนะฮะโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันสำหรับวันนี้ see you บุยบุยนะครับขอให้เป็นวันพักผ่อนที่สบายสำหรับพวกคุณนะบ๊ายบายจุ๊บๆรักนะหมุนน้อย